ใครผีญาติกันเฉยๆนะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ใช่ไหมครับผม
แต่ไม่เคยเจอ ไม่เอาผมจะไปนู่นแล้วไอ้อะไรนะ เมื่อกี้พี่จะพาไปนู่นไม่ใช่เหรอ อยากจะไปเมืองลับแล
อ๋ออยากจะฟังเรื่องผีเมืองลับแลใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอยากให้คนอื่นมาเล่าขั้นบ้าง แล้วของคุณคุณก๊อฟนี่เจอผีน่ากลัวไหมครับ
ไม่น่ากลัวหรอกพี่เพราะว่าเป็นคล้ายๆแบบ ทางผ่านน่ะแล้วคนเคยเห็น
อืม
แล้วคนเคยตาย เพิ่งตายแล้วเขาก็อยู่ตรงนั้นประจำ
อืม
ประมาณนั้นมากกว่า
อืม
พี่ไม่เคยมีอะไรเลยพี่
ครับ
เอาแบบไหนอ่ะผมก็ไม่รู้จะเล่ายังไง
ไม่เป็นไรครับผม
มันก็เล่าอะไรไม่ได้อะพี่แบบว่า มันก็เหมือนก็แบบ อ่าสมมตินะ อ่าน้า เพื่อนคนที่เคยกินเหล้าด้วยกัน แล้วคนนี้เขาก็โดนไฟช็อตแล้วหัวเขาฟาดพื้น
อืม
แต่เราอะกินเหล้าอยู่ตรงนั้น
ครับ
ในที่เขาเคยกิน แล้วเนี้ยมันก็เหมือนกับคล้ายว่า เออเราแต่พวกเรารู้ว่าเขาตาย
อือฮึ
แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งไม่รู้ไงก็คือ
ครับ
เขาโดก็เขาขี่รถผ่านแต่พวกผมอะไปอยู่วัดกันหมดแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ขี่รถผ่านแล้วเขาบอกว่าเฮ้ย มึงไปอยู่ไหนกันวะเนี่ยกูเห็นตาถั่วเดินอยู่เนี่ย
ครับ
อ้าว มึงมาวัดก่อน มึงมาวัดก่อนมึงโดนแล้วแหละ
อืม
อันนี้ไอ้คนนี้มันไม่รู้ไงคือคำว่าไม่รู้
ครับ
แล้วก็มันมีอีกทีหนึ่งก็คือมันเป็นของ มันเป็นของ กงเพื่อนผม กงเพื่อนผมเนี่ยจะเป็นคนแบบว่า รักผมมาก
อืม
แล้วก็รักหลานๆมาก
ครับ
เหมือนก็แบบว่าเราไปขอบุหรี่เขาเขาก็ให้เราเขาจะชอบแอบซ่อนบุหรี่อะ ไว้ให้เรา
อือฮึ
เลยเนี่ยพอเวลาเขาเสีย
ครับ
เราไปรับ รับอันนี้ผมก็กลับมากับรถคันนั้นที่ลูกชายเขาไปรับ
อือฮึ
ไม่ได้ มากับ อาราบูอาราอาบูเลเลนนะเออไม่ใช่นะ เอามา แล้วเสร็จก็คือคืนนั้น เขาก็เดินผ่าน แต่เขาไม่ได้มองให้เราเห็นนะแต่เขาให้ไอ้คนตรงข้ามเห็น
อืม
ไอ้คนตรงข้ามก็จะบอกว่า เฮ้ย ไม่กินและเหล้า วันนี้ขอนอนก่อนอ้าวแต่เราก็ยังกินอยู่ไง
อืม
มาคืนที่สอง คืนที่สองอีกคนหนึ่งโดน
ครับ
<laughs> มันก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกัน
อืม
แต่วันนี้เราก็กินเหมือนเดิมผมก็กินเหมือนเดิมเนี่ย แล้วจนมันบอกว่าเนี่ยผมเดินผ่านมึงอะ สองคืนแล้ว
อืม
เหมือนผมเขาจะมาดูไงมาดูผมอย่างเงี้ยเขาชอบผมชอบให้เขา ผม ชอบซื้อบุหรี่ให้เขาชอบอะไรให้เขาอย่างเงี้ยถ้าเขาขาดอะไรอะบอกกัน
อืม
อืม แล้วก็ไปมา
อ่า
มันก็กลายเอ้ยวันนี้ผมเคยเล่าไปแล้วไม่ใช่เหรอ เป็นไอ้ที่วงไพ่อะ
มาเล่าในช่องผมนี่เหรอครับ
วงไพ่อะ วงไพ่คืนแรกนะ เผอิญวันนั้นอะผมมาเสียตังค์หมดแล้ว ผมก็นอนแล้วใช่ไหม
อืม
นอนแล้ว ได้ยินเสียงเคลือดเคลือด คือได้ยินเสียงรองเท้าเดินอยู่แถวหลังโรง ไอ้พวกนี้มันก็บอกว่าไอ้ก๊อฟมึงอะไป เออไม่ได้เล่นไปดูหน่อยไปอ่าผมก็ไปดูเสร็จไม่มีนี่หว่าไม่มีอะไรนี่ อืมแล้วคราวเนี้ย ผมก็นอนผมก็นอนหันหน้าไปทางโน้น หน้าศาลา ก็เห็นเต็มเต็มตีนเลย <laughs> กางเกงอะไรนะเกงจีนอะ เกงจีน รองเท้าหูหนีบเต็มเต็มตาผมอะ นี่ ใครวะ ผมเลยชะโงกหน้าขึ้นมาข้างบน ที่มันเหนือกว่าโต๊ะใช่ไหม ทีแรกมันจะอยู่ใต้อ่าใต้พื้นโต๊ะอันนี้ว่าโต๊ะไอ้โต๊ะประธานอะ เฮ้ยไม่มีนี่หว่า อ้าวแสดงว่าโดนแล้ว ใช่โดนแล้วแน่นอน เนี่ยมีแค่เนี้ยแหละพี่ไม่มีอะไรเลย วันรุ่งขึ้นก็ไม่มีอีกเลย จริงๆที่ไม่มีแล้ว
อืม อ๋อ
มีแค่เนี้ยแหละ
ครับ
ผม ในชีวิต ไม่เคยเจออะไรเยอะแยะอะไรขนาดนั้น
อืมแล้วคิดว่าคนเจอผีเยอะๆดีไหมครับ
ก็ถ้าหนึ่งนะถ้าถามถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดี ดีในในทางที่ว่าเราจะสื่อเขาได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราอยากจะทำ ทำเรื่องแบบว่าอ่า ไปถามเขาได้ว่าเอ้ยมึงอยากจะได้อะไรวะมึง มึงถืออะไรกับใครเอ่อ คิดถึงใครไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังดีพี่ เนี่ยผมอยากจะได้แบบนี้มากกว่าคืออยากจะได้สื่อแบบ สื่อจิตแบบเนี้ยมาก มากกว่าอีก ถ้าตาเนื้อได้เห็นดีก็ดีเลยแล้วโอเคเลยนะ แต่คราวนี้ตาเนื้อมันยังไม่เปิดไง ทำอะไรไม่ได้
อ่ะ ก็ขอบคุณคุณก๊อฟนะครับที่เข้ามาสละเวลา เล่าให้ เอฟ ซี ช่องเล่าเรื่องผีได้ฟังนะครับขอบคุณมากครับอนุโมทนาสาธุครับ โอกาสหน้านึกเรื่องอะไรออกอีกและอยากจะมาเล่าก็เชิญได้นะครับผม ครับอ่าตอนนี้คุณ
มาอยากจะเห็นผี
คุณอะไรเนี่ย คุณไผ่คุณไผ่เคยเจอผีไหมครับคุณไผ่ มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังไหมครับคุณไผ่ครับเปิดไมค์คุยกันได้นะครับ แล้วคุณดาริ คุณราริมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับผีไหม อ๋อคุณไผ่ทำงานอยู่นะไม่สะดวกนะได้ครับผม
ไม่มีอ่ะ
ไม่สงสัย
มีผีด้วยเหรอคะ
ไม่สงสัยอะไรเกี่ยวกับผีเลย
มีไหม
คิดว่าผีมีจริงไหม
เออคิดว่าคิดว่ามีพลังงานแต่ไม่คิดว่า แบบผี ที่จะใส่ชุดสีขาวออกมาเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้คง คงจะยากที่จะเชื่อแต่ถ้าบอกว่า เป็นพลังงาน ที่อยู่รอบๆตัวเราอันนี้เชื่อ ทุกๆที่มีพลังงานค่ะ
อืม ยี่สิบนาที แล้ว ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเลย หรือว่าเห็นแวบๆครับผม คุณดาริ
ถ้าเห็นแวบๆก็คงไม่คิดว่าเป็นผีหรอกค่ะ
อืม
หรือคิดว่าเป็นเหรอคะ
อ่า คือคืออยู่ที่ว่าถ้าไม่ได้อบอุปทานนะ บางคนเขาจะเห็นแบบหางตาอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็เคยมีประสบการณ์เช่นนั้นเหมือนกัน แต่ของผมเนี่ยเวลาเห็นเนี่ย ผมก็จะเป็นคน ไม่ท้าทายไม่ลองดี แต่ถ้าอยากรู้ก็ต้องพิสูจน์ใช่ไหม มีบางคราวเห็นสายแล้วหันไปดู
ใช่ค่ะ
ดูพฤติกรรมของครูของอะไรเนี่ย เออ ก็เหมือนเขาก็เขาก็ใช้อยู่นะ
ก็เคยเคยมี เคยมีค่ะอยู่เหมือนกับอยู่ในโรงแรมในกรุงเทพมันโรงแรมมันเคยเกิดไฟไหม้มีคนตายอะไรอย่างนี้แหละ
อืม
แล้วก็ไปเช็คอินก็ปกติก็ไม่เคยเห็นนะคะไม่ เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อย กลัวเรื่องแบบนี้ แล้วก็ไปเช็คอิน กับพี่สาว
ครับ
แล้วพี่สาวเขาบอกว่า เขาเห็นมีคนนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจก แต่ว่าตัวเองไม่เคยเห็นหรอกค่ะ
อืม
เคยได้เคยมีแต่คนที่ไปนอนค้างด้วยอะ เขาบอกว่าเขาเห็น นั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกเพราะว่าจะเป็นคนชอบเปิด เปิดไฟหน้ากระจกนอน
อื
โดยปกติ
ม
แต่ก็ไม่คิดว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เขา
อาจจะ
ผมยาวถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ใส่เสื้อชุดขาวใช่ไหม
แต่
เสื้อขาว
ใช่ค่ะ
ก็ใส่แบบ ผ้าถุงผ้าซิ่นอะไรพวกนี้ป่ะครับ
ไม่ใช่ค่ะชุดนอนสีขาวเฉยๆแล้วก็นั่งหวีผมเหมือนอาบน้ำเสร็จ
อ๋อเป็นชุดนอน อืม แล้วเขาก็มองเราตาเขม็งหรือมองด้วยความเมตตาเป็นมิตรเป็นอะไรยังไงหรือว่าเฉย
เอออันนี้ไม่ได้เจอกับตัวเองค่ะคนที่มาด้วยกันพี่สาวเขาเป็นคนเจอ
ๆอืม
เขาบอกว่ากำลังจ้องจ้องอยู่ในกระจกแล้วหวีผมเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันจริงไหมแต่อาจจะละเมอหรืออะไรสักอย่าง ก็ไม่แน่ใจค่ะไม่คิดว่าเป็น เพราะว่าปกติก็คิดว่าอาจจะเป็นความฝันหรืออะไร แบบ
อืม
แต่พี่พี่สาวบอกว่าจริงเห็นจริง
ครับ
ๆจริงเหรอคะ
หมายถึงว่าถ้าเห็นหางตาหรือเห็นอะไรผีมีจริงครับผม ส่วนตัวผมก็เห็นตั้งแต่เด็กๆหลายมาหลายครั้งมากแล้ว นะครับ ก็ บางคนก็ถ้าถ้าเอาแน่ๆนอนๆคือลืมตาแล้วก็เห็น เห็นเห็นแบบลืมตาเห็น แต่ถ้าเกิดหลับตาแล้วมาเป็น นิมิตหรือเป็นอะไรบางอย่างก็ต้องดูอยู่ว่า ท่านผู้นั้นคนนั้นบรรลุธรรมขั้นไหนอย่างไรแล้ว ถ้าถ้าบรรลุธรรมเยอะจิตแก่กล้าอะไรอะไร
อืม
จิตนิ่ง มีพลังเยอะครับผม แต่ถ้าเกิดคิดทำไปเองแล้วก็มั่วไปอะไรเงี้ย ก็มีพลังเหมือนกันแต่แบบ อ่าต้องต้องใช้เวลาไง
ไม่เคยอะไม่เคยเห็นด้วยตัวเองสักทีก็ แต่ก็มาฟังห้องนี้บ่อยนะคะแต่ ก็ยังไม่เคยเห็นจริงๆสักที
อืม แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดว่า
หรือว่า จ๊ะ
เลือกได้นี่อยากจะเจอผีแบบ เต็มเต็มตาเลยสักครั้งในชีวิต อยากเจอไหมอยากเห็นไหม
ถามว่าอยากเห็นไหม
จะได้หายสงสัยไปเลยว่าผีมีจริงไหม
เออ ไม่เคยสงสัยว่าผีมีจริงไหม
อืม
เพราะว่าเพราะว่าคิดว่ามีพลังงานรอบตัวเราแน่นอนแต่ว่า
อื ม
ถ้ามีตัวเป็นๆเหมือนลอยมาเป็นตัวใส่ เป็นแบบ <laughs> ที่คนที่ในหนังในละครคิดว่าก็คงจะไม่มีแต่ถ้าเป็นพลังงานทำให้ เคลื่อนย้ายสิ่งของได้อะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อค่ะ อะไรคุณหัวเราะอะไรคุณบิ๊ก
อืม อ่ะ ช่วงท้ายรายการแล้ว
เอ้า
เหลืออีกสิบห้านาที
ก็ คิดว่าพลังงานมีจริงค่ะพลังงานมีจริงแน่นอน
ครับ ครับ ก็คนเราเวียนว่ายตายเกิดแหละ แต่แต่บางคนก็บอกดับศูนย์ไม่มาเกิดอีกแล้ว แต่สำหรับศาสนาพุทธก็ ต้องบรรลุมีบุญบารมีเยอะมาก สั่งสมมา หลายอสงไขยหลายแสนมหากัปแล้วก็ นานเลยแหละนะแล้วก็ต้องประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นคนดีมีบุญญา แล้วก็เพิ่มบุญไว้เรื่อยๆไม่ทำให้ใจตกไปอยู่ที่ต่ำ ไปสู่ที่ต่ำแล้วก็พยายามดึงใจขึ้นมาให้สูง นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวใกล้ๆจะลงไลน์แล้ว คุณกัลยาได้ยินไหมครับคุณกัลยา
ได้ยินค่ะ
อ่ะอวยชัยให้พรหน่อยเหลืออีกสิบห้านาทีจะลงไลฟ์แล้ว สิบสี่แล้ว
ค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด user นะคะ
ครับ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ
ครับ
ขอให้ทวยเทพเทวาทั้งหลาย องค์ศิวะเทพ องค์มมหารัศมี องค์อุมาเทวี องค์รัศวดี องค์เทพทุกๆพระองค์ องค์พ่อปู่แม่ย่า พญานาคราชทุกๆพระองค์ พระแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าเวรในกรรมสัมภเวสี ทั้งเหล่าวิญญาณทุกดวงในช่องนี้ ทุกๆคน ขอให้รับบุญกุศลในวันนี้ด้วยเทอญสาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุ อ่า คุณดาลิอวยชัยให้พรหน่อยไหมครับผม
ให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขนะคะอย่ามีทุกข์ เราต้องพูดยังไงอะคะ
ก็เหมือนอวยชัยให้พรนะครับผม
โอเคค่ะ
สวมสวมวิญญาณแม่ชีชั่วขณะก็ได้ครับผม
ขอให้ทุกคน อยู่ดี มีสุขนอนหลับสบายนะคะ แล้วก็วิญญาณทุกดวงที่อยู่ในโลกใบนี้หรือว่า พลังงานทุกดวงที่ยัง มีอยู่ ก็ขอให้ ไปสู่ โลกหน้า ด้วยความสวัสดิภาพแล้วกันค่ะแล้วก็ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ขอให้มีความสุขมากๆสาธุ
สาธุคุณก๊อฟคุณก๊อฟเปิดไมค์
ไม่ปิด
อ่ะคุณก๊อฟอวยชัยให้พร เอฟ ซี ช่องผมหน่อยครับ เชิญครับ
ขอให้ทุกคนนะครับผม ที่มานั่ง ดูอยู่ในห้องพี่เขานะครับผมขอให้บุญกุศลนะของทุกคนนะครับผมอ่าที่พี่เขาเล่าหรือใครเล่าก็แล้วแต่นะครับผม
ครับ
สิ่งที่ ดีก็ดีสิ่งที่ไม่ดีก็ดีแต่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับผมให้ทุกอย่างตรงนี้ ให้สุขีสุขขัง ครับผม
สาธุครับผมเชิญคุณวันที่ไม่มีจริงครับผมคุณบิ๊กครับ
เอ่อขอให้ทุกคนมีโชคนะครับ
ครับ
ชมเรื่องผีทุกวันทุกวัน
ไอ้บิ๊ก
ครับ
ให้ให้
มาอยู่ด้วยเหรอเนี่ย
นอนหลับฝันดี นอนเงินหมื่นนอนตื่นเขาได้เงินแสนเงินล้านนะครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนครับผม ครับ
สาธุ ส่วนผมก็อ่ะเรามาท่อง อ่า มาอนุโมทนาบุญก่อนลงไลฟ์แล้วก็มาท่องคาถาเปิดภพภูมิตาทิพย์แล้วก็ขอ อ่าพระแม่ธรณีนะครับ ก่อนอื่นก็มาท่องคาถาเปิดภพภูมิตาทิพย์กันหน่อยครับผม
จะเปิดได้ก็พี่
รวบรวมจิตเป็นสมาธิและท่องตามนะครับ
จะ เปิดได้คืนก็ได้
คือท่องไปแล้วใครจะเปิดไม่เปิดใครจะเห็นไม่เห็นแล้วแต่บุญวาสนาบารมีครับผม อ่ะ
เอาละวะ
นะมะพะทะ
นะมะทะทะ
นามาพุทธ
จตุระภูตานัง
จะตุระภูตานัง
ระ
อาคัจฉายะ
อาคฉายะ
อาทัชฉายะ
อาคัจฉายะ
อาทัชฉายะ
อาคฉายะ
อาคัจฉาหิติ
อาทัชฉาหิ
อาคฉาหิติ
วัตตโพ
ตโพ
วัตโค
อาคัจฉาหิ
อาคฉาหิ
อาปัจฉาหิ
พุทธังเปิด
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 ธัมมังเปิด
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 สังฆังเปิด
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 สหัสเนโต
สหัสเนโต
เนโต
วิโสทายิ
เตโชทิพัฒจักขุ
วิโส ทายิ
เฮ้อลืม
เนี่ย คุณข้ามเลยค่ะ
เอาใหม่ สหัสเนโต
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 เตโชทิพจักขุ
เตโชทิพัฒจักขุ
เตโชทิพะจัก
วิโสทายิ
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 สาธุสาธุสาธุ ขาดต่อไปขอพระแม่ธรณีนะเมอะมะอุ
เมอะมะอุ
เมอะ มะ
แม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย
แม่เฮยเจ้าข้าเอ๋ย
แม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย
ลูกขอพึ่งบารมีแม่ธรณี
ลูกขอพึ่งบารมีแม่ธรณี
ขอพึ่งบารมีแม่ธร
โปรดจงช่วยลูกด้วยเถิด
โปรดจงช่วยลูกด้วยเถิด
จะจงให้ลูกด้วยเถิด
ขอให้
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 อธิษฐานตามใจชอบครับผม สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ตอนนี้เรามา
สาธุ
มาอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะ บุญทั้งหลาย นึกตามผมไปเร็วๆนะบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้า
บุญทั้งหลาย ที่
และ ในห้อง เล่าเรื่องผี
ในห้องเล่าเรื่องผี
ได้ทำมาดีแล้ว
ได้ทำมาดี
ตั้งแต่ต้นกับต้นกัน
ตั้งแต่ต้นกับต้นกัน
ต้นชาติต้นภพ
ต้นชาติต้นภพ
จะร้อยชาติก็ดี
จะร้อยชาติ
พันชาติแสนชาติก็ดี
พันชาติแสนชาติก็ดี
จนถึงปัจจุบันชาตินี้
จนถึงปัจจุบันชาตินี้
และที่จะทำความดี
และที่จะทำความดี
สร้างบุญกุศล
สร้างบุญกุศล
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ตราบกระทั่งถึงที่สุด
ตราบกระทั่งถึงที่สุด
หลุดพ้นเข้าพระนิพพาน
หลุดพ้นเข้าพระนิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบอนุโมทนาบุญ
ขอกราบอนุโมทนาบุญ
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
และขออุทิศแผ่ส่วนบุญกุศล
และขออุทิศแผ่ส่วนบุญกุศล
ไปยังพูดผีปีศาจ
ไปยังพูดผีปีศาจ
ทวยเทพเทวา
โดยเทพเทวา
ทุกสรรพจิตวิญญาณ
ทุกสรรพจิตวิญญาณ
ให้ได้บุญกุศลนี้
ให้ได้บุญกุศลนี้
และขออนุโมทนาบุญ
และขออนุโมทนาบุญ
ซึ่งกันและกันด้วยเทอญ
ซึ่งกันและกันด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุขอผลบุญเป็นอัศจรรย์ ปัจจุบันทันตาเห็น นิพพานปัจจโยโหตุ สุขอื่น ยิ่งกว่าพระนิพพานไม่มีสาธุสาธุก็สุดท้ายแล้วผมก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟัง อยู่เป็นเพื่อนนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนที่เคยมีประสบการณ์ได้ขึ้นมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์นะ มาเล่าเป็นวิทยาทานได้บุญ นะครับใคร แล้วก็ อ่าผีได้บุญตัวคุณก็ได้บุญนะครับผีตนใดที่มีความทุกข์ก็ขอให้หมดทุกข์มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ ได้เลื่อนภพเลื่อนภูมินะสุดท้าย ผมก็ขอกราบอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราชพระบรมพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าที่มีมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ พระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบัน อันมีพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระอานนท์พระศรีวลีพระอัสสชิเป็นต้น แล้วก็พ่อปู่บรมครูร้อยแปด พ่อปู่ฤาษีนารอดฤาษีตาไฟฤาษีตาวัวฤาษีเพชรรูกันฤาษีทัพโคน และอื่นๆทั้งหมดทั้งปวง พ่อปู่พญานาคราช พ่อปู่แม่ย่า พญาครุฑพญานาคราช พญาเหล็กไหล พระแม่ธรณีบีบมวยผม พระยายมราช แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โดยเทพเทวา ที่มีอยู่ไม่ว่า อยู่ณแห่งหนตำบลใด ไม่ว่าอยู่ณที่ใด และสิ่งที่เป็นพลังงานที่อยู่ในอนันตจักรวาล นอกโลกทั้งหลายทั้งปวง บารมีของ สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านี้ขอได้โปรดอำนวยอวยชัยให้ทุกคน มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร อุบัติเหตุเพศภัยพาน สิ่งไม่ดีศัตรูหมู่มารจงมารายหายสูญอย่าได้พบปะเจอเจอ ขอให้ชีวิตเจอแต่สิ่งที่เป็นความสิริมงคล ตลอดไป มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ เจอแต่สิ่งดีๆทุกเวลาทุกวัน ตลอดไปได้เข้ามาเส้นทางการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา ตามรอยแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นมหาบุรุษเอกของโลกและเป็นศาสดาเอกของโลก ได้เกิดในบวรพุทธและพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่ง เข้าพระนิพพานเทินขอผลบุญเป็นอัศจรรย์ปัจจุบันทันตาเห็น เกิดขึ้นกับทุกคนทุกท่านเทินสาธุสาธุสาธุก็วันนี้ขอจบ
สาธุสาธุสาธุ
การ ไลฟ์ช่องเล่าเรื่องผีแต่เพียงนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ และพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ
สาธุค่ะ
ถ้าเกิดว่างเร็วจะขึ้นมาเร็ววันนี้วันนี้ผมมาดึกเพราะว่า
สาธุสาธุ
วัดใกล้ๆบ้านห่างสามร้อยเมตรจัดงาน ส่งน้ำพระธาตุไม่รู้จัดกี่วัน ลำโพงดังมาถึงบ้าน สมมุติว่าทางบ้านทางคนฟังอาจจะไม่ได้ยินแต่ตรงผมนี่เสียงเพลงนี่ดังมาเข้าหูเลยซึ่งมันแบบ มีความรู้สึกว่าเคยเคยไลฟ์ลักษณะอย่างนี้แล้ว มันต้องใช้สมาธิแยกเยอะ
อยากไปจัง โขง
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีมีความสุขเวลาไลฟ์ก็เลยมามาให้ตอนเขาเลิกเที่ยงคืนนะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งถ้าเกิด เอา
อยากไป
ว่างเร็วก็อาจจะเข้ามาเร็วก็ได้
ผมอยากไปแถวฝั่งโขง
เ